ก็ขอสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยครูก็ขอแนะนำตัวก่อน เพราะนักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักครูนะครับ ครูชื่อนายปฐมพงษ์ นามสกุลปิ่นทองพันธ์ สอนในรายวิชาดนตรีสากลนะครับ อยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ หน่วยที่หนึ่ง เสียงและก็การกำเนิดเสียง วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดเสียง เราได้ยินเสียงได้อย่างไร เสียงมาจากไหน เสียงมีหน้าตาเป็นยังไง ใครเคยเห็นเสียงบ้าง ภาพจุดประกายความคิดนะครับ นักเรียนเคยไปเที่ยวน้ำตกไหม น้ำตกก็จะมี ลักษณะดังดังภาพนะครับ มีน้ำตกลงมาจากชั้นที่สูงกว่า มากระทบกับก้อนหินหรือน้ำที่อยู่ข้างล่าง ก็จะทำให้เกิดเสียงนะครับ การกำเนิดเสียงครับ เสียงที่อยู่รอบๆตัวเรามีมากมายหลายเสียง ซึ่งเสียงต่างๆเหล่านี้ มาจากแหล่งกำเนิดเสียงที่แตกต่างกัน จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ก็คือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ และก็เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น มาดูตัวอย่างนะครับ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ นี่ภาพนี้ครับ เสียงอะไรเอ่ย เสียงฟ้าผ่านะครับ ภาพต่อไปครับ เสียง นกร้องครับ ต่อไปครับ เสียงอะไรเอ่ย มีน้ำทะเล มีคลื่น มีน้ำทะเล มี หาดทราย เสียงคลื่นครับ ต่อไปครับ มีน้ำตกลงมาจากท้องฟ้า เสียงอะไรเอ่ย เสียงฝนตก ทั้งสี่เสียงเหล่านี้นะครับ เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ต่อไปภาพนี้ครับ มี รถเป็นขบวน รถไฟ เสียงรถไฟนั่นเอง อันนี้ครับ เสียงรถยนต์ ภาพต่อไปครับ มีเด็กนักเรียนกำลังเข้าแถว มีเครื่องดนตรีด้วย เสียงอะไรเอ่ย เสียงเด็กเล่นดนตรีหรือเสียงตีกลองนั่นเอง ต่อไปครับ เสียงอะไรเอ่ยครับ มีรูปของสัตว์ชนิดหนึ่ง เสียงอะไรครับ เสียง นกร้อง นกร้องนะครับ เสียงอะไรเอ่ยครับ เสียง ไก่ขัน เสียงอะไรครับ มีเด็กกำลังยืนถือไม้ด้วย เสียงร้องเพลง เสียงอะไรครับ เสียง รถไฟ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ ให้นักเรียนวาดรูปแหล่งกำเนิดเสียงแล้วก็ตอบคำถาม ว่า รูปที่นักเรียนวาดนั่นมันคือเสียงอะไรนะครับจำนวนสองข้อนะครับวาดรูปตรงนี้แล้วก็ตอบว่าเสียงอะไรวาดรูปตรงนี้แล้วก็ตอบว่าเสียงอะไรนะครับ สุดท้ายนี้ครูก็ขอ ให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับ ป้องกันตนเองเมื่อนักเรียนต้องออกจากบ้านต้องต้องสวมแมสนะครับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ วันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ